ผมเคยโดนแฉนะ
จริงเหรอ
ผมเคยโดนแฉนะ
อ๋อ
โดนเขาแฉเรื่องของการทำธุรกิจยังไงยังไงยังไงแบบนี้เลยนะ สมัยก่อนผมเคยซื้อพระได้บ้านหนึ่งตอนที่ผมดีๆนะแต่เสร็จแล้วน่าจะประมาณ40 ล้าน
โอ้โห
ขายได้รวมๆเลยเนี่ยกำไร2 เท่าเลยนะ
โอ้โห
ถ้าเป็นไปได้คนรุ่นเราควรปรับ mindset
ครับ
ต้องให้คุณค่าของพระด้วย ไม่ใช่ให้แต่มูลค่าเข้าไปปีนี้นะ ในราคาปัจจุบัน ไป10 ปีข้างหน้า
ครับ
ถ้าพระองค์นั้นไม่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ผมเลิกเล่นพระ
อืม
7 โมงกว่าเขาไปยื่นเฮียตีเลยเฮียตีบอกเฮ้ยเฮียผมได้ว่าไปมาเฮ้ยดูดิ
อ่าตี เอาละ เฮ้ย นี่ โอ้โห
ไปคุยมาแม่งประมาณ5 โมงเย็นเฮ้ยเอาดีๆ
10 โมงเช้า
10 โมงเช้า5 โมงเย็น
นวดจน
5 โมงเย็นเฮ้ยเอาดีๆมึงดีๆเฮียมึงไม่เคยได้พระได้ไงวะ
โอ้โห
แม่งด่าจนแบบ
โอ้
โอ้โหนี่ด่าเรียกว่าด่าร้องไห้อะ
ร้องไห้
โอ้โหน้ำตาซึมเลยแม่งลำเลิกบุญคุณไงแม่งเฮียแม่งทวงบุญคุณ
โอ้โหนึกภาพออกหมดเลย แล้วทวงมาใช่หมดด้วย
มึงแม่งไอ้เฮียแม่งเมื่อก่อนมึงยืมเงินกูมึงยังไม่ได้กูยกให้มึงนะนู่นนี่นั่น
นี่ นี่ไอ้ที่ทวงมาก็ใช่หมดด้วยเถียงไม่ออก
โอ้แม่งถึงไม่ออกตอนนั้นยืมไปเป็นหมื่น
เถียงไม่ออกเถียงไม่ออก
ไอ้เฮียแม่งเอ้ยกูยังไงวะ
โอ้โหเอาแล้ว ของก็กินของเขาไปแล้วทำไงได้
แม่ง ไอ้เฮียกูไอ้เฮียผมสุดท้ายเฮียรู้สึกเฮียจะซื้อไป 190,000
อ๋อ
190,000หรือ 200,000เนี่ย
จบไปที่190,000หรือ 200,000
แต่ด่า จบตอนไหนรู้ป่ะ
ครับผม
จบตอน2 ทุ่มถามว่าอันเนี้ยเป็นการลงทุนที่แบบมหัศจรรย์ไหมในยุคนั้นถือว่ามหัศจรรย์นะ
ครับ มาจัดการแล้ว
มหัศจรรย์แล้วก็โอ้โหต่อจากนั้นเชื่อไหมกูไม่ขายไพ่เฮียตีอีกเลยเวลากูได้กู
และอีตีขายองค์นั้นพอทราบราคา
350,000 350,000
เอา
350,000เฮียตีแม่งสับโพเลย 350,000
โอ้โห รัวเลย
350,000
สับกันเลยนะ
มีหน้าดูแลอย่างดีเลย
รู้สึก ไม่รู้สึกว่าถ้าผมจะไม่ผิดขายเฮียกอบชัยด้วย
โอ
โอ้
เฮียกอบ้ชัยแต่ชินีพระไหมก่อนอ่ะ
ก็อ๋อจะมีพระโอ้
350,000 350,000
โอ้โหเรียบร้อย
ซื้อกูสัก 250,000ยังดีไหมหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ นั่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช็อตมหัศจรรย์
ใช่ก็ถือว่าตลกดีแล้วก็มีก็
เป็นช็อตน่าประทับใจแล้วกัน
เป็น moment ที่ไอ้เฮียดีใจก็ดีใจเสียใจก็เสียใจไอ้เฮียอะไรก็ไม่รู้อะตอนนั้นอะ
มีทุกอารมณ์
มีทุกอารมณ์ใช่
มีทุกอารมณ์สุขเศร้าเขาดราม่ามีหมด
ก็ ต่อตั้งแต่11 โมงอะ 11 โมงอะ
ครับนวดซะยืนร้องไห้เลยอ่ะ
2 ทุ่ม และพระไม่คืนด้วยสัตว์จะไปไหนแม่งก็ปิดตู้ล็อกกุญแจ
อ๋อแล้วกุญแจเอาโอ้โหเห็นอยู่แต่หยิบไม่ได้โอ้โห
เจ้าคืนแม่งก็ไม่ให้คืน ไม่ได้ นวดโดนนวด
โดนนวดเรียกว่าออกมาหายเมื่อยวันนั้น
ใช่
โอเคครับก็ถือว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งช็อตที่ประทับใจ
นั่นแหละก็ ใช่ ใช่
ทีนี้ฮะผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งคำถามที่ใครหลายๆคนก็คงอยากรู้
ครับ
พระที่พี่โทนเนี่ยเคยขายแล้ว เรียกว่ามีส่วนต่างเยอะที่สุด ในชีวิต
มีส่วนต่างเยอะที่สุดเหรอก็ ผมใช้คำว่ามันเยอะนะมันหลายช็อตแต่ ที่ใช้คำว่าผมซื้อพระบ้านหนึ่งดีกว่า
อาจจะยกสักหนึ่งช็อตที่เป็นช็อต
ครับ
สมัยก่อนผมเคยซื้อพระได้บ้านหนึ่งตอนที่ผม ดีๆนะเมื่อสักไม่กี่ปีเนี่ยสัก10 ปีที่แล้วเงี้ย
ครับ
ซื้อพระบ้านเนี้ย เยอะมาก
เยอะมาก
ซื้อเยอะมาก ลงทุนไปกับพระบ้านนี้ไปประมาณผมซื้อพระบ้านเนี้ยซื้อหลายๆรอบนะรอบหนึ่ง2 ล้าน3 ล้าน2 ล้าน3 ล้านประมาณสัก โหซื้อไปเบ็ดเสร็จแล้วน่าจะประมาณสัก40 ล้าน
โอ้โห
ซื้อบ้านเนี้ย40 ล้านแต่ผมขายออกมาเฉลี่ยแล้วขายได้รวมๆเนี่ย ขายได้รวมๆเลยเนี่ย กำไร2 เท่าเลยนะ
โอ้โห
กำไร2 เท่าเลย
สุดยอด
คือมันแต่มันซื้อหลายช็อตมันซื้อทั้งพระเครื่องและของเก่าด้วย
ครับ อ๋อซื้อไว้เยอะแล้วออกมาขายได้เยอะด้วย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ขายได้เยอะด้วย
นี่ก็ถือว่าเป็นช็อตที่
ถือว่ากำไรเยอะช็อตเนี้ยเป็นส่วนต่างเยอะแต่ว่าก็แบ่งกันหลายคนนะเพราะว่ามีคนพามีหุ้นส่วนมีอะไรเงี้ย
สุดยอดเลยช็อตนี้ นะ ก็อย่างที่เราไล่มานะครับผมพยายามไล่เห็นภาพว่าจริงๆเนี่ยไล่ตั้งแต่ต้นทางมาเลยนะการปูพื้นจากการเริ่มมีความรู้คำว่าช็อตมหัศจรรย์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ผมเชื่อว่ามันต้องมาจาก
ครับ ต้องมีความรู้ครับต้องมีความรู้
พื้นฐานก่อนนะพี่โทน
ไม่มีหรอกไอ้สมเด็จละซื้อ200ขาย2 ล้านอ่ะอย่าไปเคลียร์ไปหา
มันพวกนี้
คือเอา200ไปซื้อลอตเตอรี่ถูกง่ายกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งง่ายกว่าจริงๆ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเริ่มสร้าง mindset จากสิ่งที่ถูกต้องก่อน
ครับผม
ครับ
นะวันนี้พี่โทนก็ได้เขาเรียกว่าเริ่มต้นจากการสร้าง mindset ที่ถูกต้องจนวันหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างช็อตมหัศจรรย์ให้กับตัวเองได้
ครับ ครับ
นะก็อยากเล่าให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคือคุณอยากจะทำอะไรคุณก็ต้องลงทุนลงแรงกับความรู้
ครับ
ตั้งใจนะครับในการที่จะทำมันนะแล้วก็วันหนึ่งมันจะออกดอกออกผลจะช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ครับเขาเรียกว่าในวงการพระเนี่ยจะมีบุคคลอยู่บุคคลหนึ่งที่เรียกว่า มีข้อมูลข่าวสาร
ครับ
ครับ
ที่รวดเร็ว
ครับ
แล้วก็บางทีออกมาพูดอะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรง
ครับ
ให้เป็น Talk of the Town ในวันนั้นได้เลย
ครับ
คนคนนี้ก็คือ ออสมนต์ดำ
โอ้
ออสมนต์ดำคือพี่โทนบางแคใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมเป็น FC เขาผมเป็น FC เขาทุก ผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็น
อ่า
FC เขาแต่ผมบอกให้คนคนนี้นะ
อ่า
ต้องมีประสบการณ์ในวงการพระเนี่ย ไม่แต่ว่า 30-40 ปี
อ่า
อย่างน้อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าบทความที่เขาเขียนแต่ละบทความคุณไปดูดิ
ครับ
มันเป็นบทความที่เป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น
มันมีเรื่องจริงมันมีรากฐานั
ม นมีรากฐานของความจริงที่เกิดขึ้นและต้องบอกว่า
ศัพท์แต่ละคำด้วยพี่
ศัพท์ใช่ศัพท์แต่ละคำเนี่ย
ศัพท์นี่มันศัพท์เซียนเฉพาะเลยอ่ะ
ใช่มันศัพท์เฉพาะมันศัพท์เฉพาะเซียนเลยแล้วก็เป็นคนที่ ข้อมูลเร็วมาก
ครับ
จะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่แม่งข้อมูลเร็วมาก
ครับ
และที่สำคัญคือผมว่า วันนี้ผมไม่อยากรู้นะว่าเขาเป็นใคร
อ่า
เพราะว่าอะไรว่ารู้ไปไม่มีประโยชน์
ครับ
ครับ
ไม่รู้เนี่ยเกิดประโยชน์มากกว่า
อ่า
อ๋อ
แล้วเพราะที่อย่างที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่เขาพูดเนี่ย
ครับ
มันคือเบื้องลึกเบื้องหลังของคนวงการ
ครับ
มันมีทั้งเรื่องของ skill
ครับ
เรื่องของภูมิคุ้มกัน
อ่า
ที่นักสะสมก็สามารถ
ถ้าคุณไปทำความเข้าใจอะคุณไปต่อยอด
ไปเรียนรู้ได้ ใช่ต่อยอดได้เลย
อ่าต่อยอดได้เลย
แล้วผมเคยมีบทสัมภาษณ์เขาถ้าจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะหลายปีแล้ว
ครับ
ผมติดต่อสื่อสารเหมือนทุกคนติดต่อสื่อสาร
ครับ
โดยการแชทบอกว่าผมอยากสัมภาษณ์
ครับ
เขาก็บอกว่าเขาสัมภาษณ์ได้แต่เขาจะอัดวิดีโอตอบตั้งคำถามมาเดี๋ยวเขาตอบตามคำถาม
อ๋อ
เนี่ยป่ะคือสมมติว่าอาจารย์ครับคิดกับวงการนี้ไงเขาก็จะอัดเป็นคลิปเสียงเขามาให้ผมเลยแล้วผมก็มาตัดต่อใส่
ครับ
ผมมีเทคนิคอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อ่า
คนนี้เนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งว่าหนึ่งผมมองในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่าดีนะ
ครับ
มันได้เปิดโปงมุม dark ของวงการ
ครับ
ครับ
มุมที่บางคนไม่กล้าพูด
อ่า ซ่อนไว้ใต้พรมซ่อนไว้ใต้โต๊ะ
คุณไม่กล้าพูดผมไม่กล้าพูดแต่เขากล้าพูด
อืม อ่า
แล้วก็ ผมมองว่าเขาไม่ได้ทำร้ายใคร
ครับไม่ได้
หนึ่งเลยเขาไม่มาเจาะจงโจมตีทำร้ายใคร
ไม่มี
แต่เขาต้องการสื่อสาร
ภาพรวม
ภาพรวมและที่สำคัญคือ บอกให้คนไม่โง่
อืม
อ่ะพี่ไปดูเด็
เบิกเนตรเบิกเนตร
บอกให้คนไม่โง่เช่นสมเด็จแบบเนี้ย
อืม
สมเด็จพระกระดิ่ง
อ่า
รุ่นนี้มี story แบบนี้เขาจะเล่ามาเลยว่ามึงมี
ครับ
story กันมายังไง
อืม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 
และมึงขายไงแต่ใครจะไปซื้อก็เรื่องของมึงอะไรเงี้ยผมมองว่ามันเป็นอีกมิติหนึ่งที่
วางงานยังไง ครับ ครับ dark side
เป็น dark side แล้วก็มีความรู้สึกว่า
อืม
ผมมองว่า ตรงเนี้ยมีตรงเนี้ยมันก็ทำให้หลายๆกลุ่มหลายๆคน
อืม
ก็ไม่กล้าทำอะไรที่มันเกินเพราะว่ามันเหมือนก็โดนจานผมบอกให้ใครโดนจานออสเบรกเข้าไปนะหงายท้องหมด
เปรียบเสมือนพี่หนุ่มของวงการพระเครื่อง
โดนเบรกโดนสวนไปโดนจานออสแม่งสวนไปน็อก
เลี้ยวหมดนะ
แล้วจานออสแม่งแฉเป็นช็อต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 เลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ผมเคยโดนแฉนะ
จริงเหรอ
ผมเคยโดนแฉนะ
อ๋อ
โดนเขาแฉเรื่องของการทำธุรกิจยังไงยังไงยังไงแบบนี้เลยนะ
โอ้เหรอ
แล้วเขาให้ผมว่าเป็นเจ๊กมาวงการพระ
อ่าแจ็คหมา
ว่าเนี่ยว่าเขาทำอะไรเนี่ย
อ่าเขาเรียก วงการพระ
เขาทำอะไรเนี่ยเขาต้องการอะไรเป้าหมายเขาต้องการอะไรแม่งวิเคราะห์ออกมาหมดเลย
อ่า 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 อ่าใช่ใช่ใช่
เขาวิเคราะห์ออกมาเลยผมเคยโดน
อยู่เขาเรียกว่าแจ็คหมาวงการพระ
แต่สุดท้ายเราอ่านปิดจบเขาไม่ได้ด่าเราเขาแค่บอกว่าผมทำเพื่ออะไร
ครับ ไม่ได้ด่า เขาวิเคราะห์ออก
และทุกคนทำเพื่ออะไรเขาวิเคราะห์ทุกคนเขาวิเคราะห์ทุกคน
ครับครับ ครับครับ
ไปดูดีๆนะ ก่อนเซียนท่านหนึ่งจะไป เขาวิเคราะห์มาก่อนแล้ว
อ๋อ
ว่าเนี่ยอันน่าให้เวลาระยะเวลาไม่เกินเท่านี้นี่เขาวิเคราะห์มาเลย
อืม
ไปดูดิ
อืม
ที่ระบบที่มันเป็นกันทุกวันนี้
อ่ะโอเคเข้าใจในเรื่องนี้
เขาวิเคราะห์มาแล้ว
ทีนี้ครับ ถามแทน นักเล่นพระหน้าใหม่ๆแล้วกัน
ครับ
ว่าวันนี้ถ้าเรามองวันนี้คนที่เก็บพระเนี่ย
ครับ
เขามีมุมมองนอกจากเรื่องของความศรัทธาแล้ว
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการลงทุน
ครับ
นะครับเรื่องของ investment ซึ่งพี่โทนจริงๆก็ถือว่าเป็นตัวแกนหลักในการที่จะขับเคลื่อนระบบ
ครับ
ในโลกออนไลน์
ครับ
ทีนี้ พี่โทนอยากจะให้แนะนำแนวทาง
อืม
การเก็บพระยังไงให้ถูกวิธีครับ
อืม
นะครับเก็บพระยังไงให้วันหนึ่งสามารถสร้างวาลู หรือเป็นพอร์ตที่จะสามารถที่จะสร้าง เป็นเงินสะสมได้เป็นเงินลงทุนได้แนะนำยังไงกับเรื่องนี้ครับ
ผมว่าวันนี้เนี่ย ผมว่าวันนี้ในออนไลน์เนี่ยผมยังเห็นคำถามผิดๆของนักสะสมหรือคนที่ชอบพระ
อืม
ทุกวัน
คอมเมนต์
คอมเมนต์ เวลาผมเปิดไลฟ์มาปุ๊บเนี่ย ทุกคนเนี่ยจะถามคำเดียวกันว่า
อืม
มีอะไรถูกๆไหมครับ
อืมอ่า
มีอะไรถูกๆไหมครับ
อืม
ขอราคาเบาๆครับ
อ่า
นึกออกไหม ซึ่งผมมองว่าคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่เริ่มต้นคุณก็ผิดแล้ว
ผิดแล้ว logic ผิดแล้ว
นึกออกป่ะเริ่มต้นคุณก็ผิดแล้ว
อืม
คำถามที่คุณจะต้องถามถ้าคุณอยากจะเป็นนักสะสมเพื่อการลงทุน
ครับ
มีอะไรสวยๆราคาเหมาะสมไหมครับ
อ่า
นึกออกไหม
จริง
หนึ่งเลยจะเก็บแบบมีมูลค่านะหนึ่งคุณต้องเก็บพระแท้
อ่า
สองคุณต้องเก็บแท้พออย่างเดียวไม่พอคุณต้องเก็บของสวย
อ่า
และสามคุณต้องเก็บของนิยมมาตรฐาน
อ่า
นิยมมาตรฐานคือ พี่ดูก็ต้องแท้คุณดูก็ต้องแท้เอาพระแบบเถียงไม่ได้
อืม อืม
หนึ่งผมจะบอกเลยนะในอนาคตพระองค์ไหน อยู่ในหนังสือเล่มมาตรฐาน
อืม
มูลค่าสูงหมด
อ่า
วันนี้คนเล่นอะไรเล่นปู่ทิม
ครับ
ปู่โต๊ะ
ครับ
เล่นพระเกจิเป็นหลัก
ครับ ครับ
มีใครพูดถึงพระกุหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มี
น้อยลงไป
พระกุที่จะขายได้ปัจจุบันนี้องค์นี้ต้องอยู่ในหนังสือเล่มนี้ ในอดีต
อืม
นึกภาพออกไหมครับ
ครับ
มันกลายเป็นอีกหน่อยคนศึกษาพระกุมันจะไม่มี
เริ่มแล้ว
มันจะไม่มีมันจะเริ่มหายอย่างนี้
เริ่ม
วันนี้ผมมองเลยว่า ในอนาคต พระกุหน้าใหม่ขึ้นมา
อืม
หรือพระโบราณหน้าใหม่ขึ้นมาราคาจะ drop ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
และอีกหน่อยก็จะมีคนไม่กี่คนที่สะสม
อืม
เพราะอะไรเพราะไม่มีใครส่งเสริม
อืม
วันนี้เราเล่นพระที่มูลค่ามากกว่าคุณค่า
มูลค่า
เราไปโฟกัสที่มูลค่าพระ
ไม่ได้มองเรื่อง
ไม่ได้มองเรื่องของคุณค่าแต่คนโบราณเขาเล่นพระที่คุณค่า
คุณค่าแล้ว อ่า
ครับ
องค์นี้โอ้โหลีลานี่สุโขทัยนะ700 ปีนะองค์นี้ใครเป็นคนสร้างนู่นนี่
story
story
อืม
แต่วันนี้เราเฮ้ยองค์นี้ขายได้เท่าไหร่
อ่า
มันจะขึ้นถึงเท่าไหร่
อ่า
มีโอกาสจะลงไหม
อ่า
เราถามกันแค่นี้เพราะนั้นถ้าเป็นไปได้คนรุ่นเราควรปรับ
อ่า
mindset
ครับ
ต้องให้คุณค่าของพระด้วย
อืม
ไม่ใช่ให้แต่มูลค่า เพราะนั้นสะสมพระหนึ่งแท้
อืม
สองสวย
ครับ
แค่นั้น
แท้
แท้สองสวยนิยม
อืม
ที่จะเพิ่มมูลค่าแต่คุณค่าคุณก็ต้อง
อ่า ศึกษาด้วย
ศึกษาด้วย
ผมว่า
ต้องเล่นพระด้วยความรู้
ต้องเรียนมาด้วยความรู้องค์ความรู้
ใช่
แสดงว่านะตะเกียพี่โทนพูดถึงทีเนี้ยถ้าเราสโคปเข้ามาให้มันแคบลงหน่อยหนึ่ง
ครับ
ตะเกียพี่โทนบอกว่า มีแบ่งออกเป็นพระกุ
ครับ
พระเกจิ
ครับ
แสดงว่าวันนี้สำหรับนักสะสม
ครับ
หน้าใหม่ๆที่เข้ามาเล่นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะไป
ครับ พระเกจิ
โฟกัสเป็นพระเกจิ
พระเกจิพระใหม่เลย
กับพระใหม่
เล่นง่าย
ใช่ไหมมันเล่นง่าย ทีนี้เนี่ย การเก็บพระถ้าเป็นพระเกจิเนี่ย มีแนวทางไหมครับในการที่เราจะ ดูว่าพระองค์เนี้ย ในตลาดเนี่ยเขาเรียกว่ามีการขับเคลื่อนกันได้เร็วมีการเปลี่ยนมือกันได้เร็วเนี่ยเราจะมีแนวทางไหมครับว่าให้คนเก็บเนี่ยเก็บประมาณไหนอะไรยังไงเกจิอะไร
คือตอนนี้เนี่ย ถ้าคุณมีกำลัง
ครับ
ถ้ามีกำลังที่จะลงทุน
ครับ
หนึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่เลือกซื้อพระได้
ซื้อมันนะช่วงนี้
สบายเลย
ซื้อมันเลย
ช่วงนี้ซื้อได้สบายเลยถ้ามีเงินและหนึ่งที่สำคัญคือมันต้องเป็นเงินที่เป็น fresh cash นะ
ครับ
มันต้องเป็นเงินเย็นนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาเงินร้อนมาซื้อเนี่ยยังไงคุณก็
ครับเงินเยอะ ครับ
คุณก็ไม่มีทางที่จะเก็บได้นาน
ครับครับ
วันนี้จะชนะอย่างเดียวคือใช้เวลา
ชนะด้วยระยะเวลา
ชนะด้วยเวลาวันนี้หรอวันนี้ซื้อราคาจริงแล้ว
อืม
วันนี้พระหลายๆอย่างเช่นเจริญพรปู่ทิม
หลวงพ่อ
เจริญพรล่างตอนนี้
ครับ
สวยๆ
ครับ
150,000 ถึง 200,000ไม่เกิน
ครับ ครับ
สวยๆ
ครับ
น่าซื้อไหม
ครับน่าซื้อ
ถูกไหม
น่าซื้อ
เราเลือกซื้อเลยจมูกดีๆผิวเดิมๆซื้อเก็บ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 
ครับ
ยังไงก็ในอนาคตก็กลับมา300,000กว่า400,000แน่นอนแต่เมื่อไหร่เท่านั้นเองรอเวลา
ไม่แพง ครับ ถ้าให้คัดสัก5เกจิตอนนี้ครับพี่โทนฮะในมุมมองพี่โทนสัก5เกจิวางแนวให้สำหรับนักสะสมหน้าใหม่ๆว่าอย่างเงี้ย
สำหรับผมเหรอ
ศึกษาได้
สำหรับผมเหรอ
ครับ
ปู่ทิมปู่โต๊ะต้องมาสองอันดับแรก
ปู่ทิมปู่โต๊ะครับสองละ
พ่อเกษม
หลวงพ่อเกษมเขมโกนะ
พ่อเงินดอยหอม
หลวงพ่อเงินโอ้
พ่อเงินดอยหอม อ่ะ
พ่อเงินโดยหอ
อย่าลืมดิพ่อเงินดอยหอมเนี่ยเป็นพระที่มี
ดีมากนะ
สร้างพระเยอะแล้วโคตรเก่ง
มีของให้เล่นด้วยมีทั้งเหรียญมีทั้งหล่อ
ถูก
มีหมดเลย
พ่อคงวังสับปะรด
พ่อคงวังสวรรค์
เห็นป่ะ
ครับ
พ่อคงวังสับปะรดนี่อันนี้น่าเก็บ
โอ้ ห้าสาย
น่าเก็บผมบอกให้เลยอย่างเงี้ย
น่าเก็บนะ
น่าเก็บ
เป็นแนวโน้มที่ดี
ดีมาก
แล้วก็มีการซื้อขายเปลี่ยนมือที่โอเคด้วย
ดีมากดีมากดีมาก
ไหลด้วยนะ
ได้ดีมาก
นี่ถือว่าเราก็ได้แนวในการเก็บด้วยนะ
ใช่
ว่าแนวในการเก็บเนี่ย มีเกจิ
ผมจะบอกนะพ่อเกษมในอดีตแพงมาก
ครับ
ในอดีตแพงมูลค่าสูงพ่อคง
เคยแพงกว่านี้
เคยแพงกว่านี้ไหมบางรุ่น
อ่า
เคยแพงกว่านี้บางรุ่น
งั้นทีนี้เจาะไปหน่อยครับปัจจัยอะไรที่ทำให้วันเนี้ย พระเครื่องมีมูลค่าส่วนต่างในเรื่องของราคาปัจจัยอะไรที่ทำให้ราคาพระมีการขยับตัว
ความ ผมว่า เสถียรภาพในกลุ่มเซียน
เสถียรภาพในกลุ่มเสี่ยง
ใช่คือ
ตัวหลัก
มันไม่มีเสถียรภาพที่ชัดเจน อ่ะวันนี้มีข่าวอีกแล้ว
อืม อ่า
คนนั้น หนีคนนี้ล้ม
อืม
คนนี้ไม่รับผิดชอบ
อืม
นู่นนี่นั่นมันก็ความเสถียรภาพที่ลูกค้าที่จะจ่ายเงินแล้ว
ครับ
มั่นใจอ่ะ
ครับ
มันก็น้อยลง
อืม
ตอนนี้เวลาเลือกซื้อเนี่ยผมต้องบอกลูกค้าต้องบอกผ่านสื่อไปเลยว่า
ครับ
ถ้าจะซื้อพระเนี่ยหนึ่ง มันต้องดูก่อนว่าพื้นฐานอ่ะ
อืม
เราซื้อเขาเนี่ยถึงเขาจะรับประกันแท้แต่สุดท้ายเขารับผิดชอบให้เราได้หรือเปล่า
อืม อืม
ต้องถามว่าเขารับผิดชอบได้ไหม
อืม
วันข้างหน้าโอเคแหละแท้แต่ถ้าผมจะขายเนี่ย
อืม
คุณการันตีการซื้อยังไง
อืม
ซื้อในราคา ซื้อแบบแฟร์ๆนะ
อืม
วันนี้ผมไม่มีการประกันแล้ว
อืม
20 20 30ผมไม่ประกันละ
ประกันไม่ได้
ผมประกันแบบนี้เลย
ครับ
ผมรับซื้อแน่นอนแต่ในราคาตลาดณปัจจุบัน
ตัว อืม
การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเสมอ
อืม
มีการลงทุนไหนมีความเสี่ยง
อืม
ถูกป่ะ
อืม
ถ้าการลงทุนไม่มีความเสี่ยงเลยคุณเอาฝากแบงค์ไว้เฉยๆ
อืม
ไม่มีความเสี่ยง
อืม
นะแต่เขาบอกฝากแบงค์เฉยๆนะมึงไปฝากแบงค์
อืม
กระจอกร่องง่อยบางทีมึงยังมีความเสี่ยงเลย
คนขาดทุนในหุ้นก็ไม่เคยด่าโบรกเกอร์นะ
ใช่
ผมว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยผมเล่นหุ้นเนี่ยผมก่อนหน้านี้จริงๆผมศึกษาหุ้นตั้งแต่เด็กๆนะ
ใช่ อืม
ย้อนกลับไป10 กว่าปีที่แล้วทุกวันนี้ผมก็ขาดทุนอยู่เป็นล้านนะ
อืม
ซึ่งวันนั้นถ้าเราเข้าใจในปัจจัยความเสี่ยงในการลงทุน
ใช่
คืออย่างที่พี่โทนว่าเลยฮะทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
ก็ต้องให้เข้าใจกลไกด้วยแต่ณที่เนี่ยอย่างที่พี่โทนว่าครับว่าด้วยการขายที่มันมีการแข่งขันกันบางที
ครับ ใช่
มีการออกโปรโมชั่นอะไรมา
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นจริงๆกลไกตลาดมันต้องกลับเข้าสู่สภาวะปกติ
ปกติมันต้องกลับไปปกติ
นะฮะ
คือแต่ตอนนั้นเราก็ไม่ปรับไม่ได้นะ
ใช่ใช่
ไม่ปรับเราก็ขายไม่ได้นะ
เข้าใจในความ
ถูกป่ะวันนี้ ที่ผมบอกไง
บริบทมันเปลี่ยนไป
ผมต้องบอกไงเสถียรภาพในวงการเนี่ย
ครับ
มันจะต้อง มา
ครับ
คุยกัน
ครับ
MOU ต้องเกิดขึ้น
อ่า
เฮ้ยพวกไลฟ์สดทุกคนนะเราใช้หลักเกณฑ์นี้
อ่า
มึงซื้อตามสภาพเลย
อืม
ผมถามว่ามึงจะอยู่กันได้ไงถ้าเกิดว่ามึงไปประกันราคาตลอดชีวิต
อืมเห็นด้วย
ไม่ต้องมากหรอกวันนี้ไม่ต้องมากพี่ต้นต้นไลฟ์มากี่ปี
ผมไลฟ์ปีนี้เข้าสู่ปีที่ห้า
ปีที่ 5 ลูกค้าที่ซื้อไป4
ปีที่ห้า
ปีพอ
อืม
คืนทุกคนพี่ต้นเอาเงินที่ไหนคืน
ครับครับ
ผมถามพี่ต้นไง
อืม
คืนทุกคนนะที่ขายไปคืนทุกคน
เข้าใจ เข้าใจ
เอาเงินที่ไหนคืนครับถูกไหม
อืม เข้าใจ
แต่กลไกตลาดมันไม่เป็นแบบนั้นลูกค้าบางคนก็มีกำไรขายไปแล้วออกไปแล้วไม่มีมาคืนอะไรเงี้ยคือเขาซื้อปีแรก
ครับ
ปีสองเขามีกำไรเขาขายแล้วอะไรเงี้ย
อ่า แล้วเรามีแนวทางไหมครับว่าในการเก็บสะสมพระเครื่องที่ดีเนี่ยจริงๆแล้วแนวทางสำหรับนักสะสมพระเครื่องที่เก็บแล้วเขาเรียกว่า ให้เป็นหลักยึดสักนิดนึงแล้วกันนะว่าจะสะสมยังไงแล้วสามารถที่จะเอาชนะ เรื่องของมูลค่าได้
ระยะเวลาอย่างเดียว
ระยะเวลา
คือที่ผมบอกไงว่าเก็บพระ แท้
ครับ
แท้แท้อย่างเดียวไม่พอต้องเก็บพระสวย
เก็บแท้ก่อนครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลา
แล้วก็เก็บพระนิยม
อ่า
แล้วสุดท้ายเลยสู้กับเวลา
อ่าสู้กับเวลานี่ก็เป็นจำกัด
ครับผม
ความที่
ผมบอกให้นะ
เลยนะ
เช่าพระไปปีนี้ในราคาปัจจุบัน
อืม
เช่าพระไปปีนี้นะ
อืม
ในราคาปัจจุบัน
ครับ
ไป10 ปีข้างหน้า
ครับ
ถ้าพระองค์นั้นไม่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น
ครับ
ผมเลิกเล่นพระ
อ่า
อืม
จริงนะ
เอ้า
อืมอืม
จริง
ก็เมื่อกี้ที่แต่ละองค์ที่เราพูดกัน
ก็ผมมาเพิ่มขึ้นทุกองค์
อืมอืม
ไม่มี
ก็จริงๆว่าผมมองว่า
แต่จะพูดอย่างไรก็ไม่ได้เว้ยจตุคามอ่ะ
อ๋อ
เห็นป่ะ แต่มันต้องเก็บในราคาที่เหมาะสมนะ
คือเอาผมใช้คำนี้แล้วกันว่ามันมีโอกาสทั้งขึ้นและลงแล้วกันแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดขยายคำว่าองค์พ่อจตุคามมานิดนึงเนี่ยมันอาจจะเป็นปัจจัยช่วงพีค
ใช่ตอนนั้นพีคจริง
แต่ถ้าเกิดคุณเข้ามาอยู่ในช่วงราคาที่มันเป็นช่วงปกติ
เป็นปกติ
ผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะแน่นอนเพราะว่า
ไม่แพ้ ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้
คือต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าพระมันไม่ได้มีการสร้างใหม่ถูกไหมพี่โท
ใช่ใช่
คือพระในเกจิบางเกจิมันไม่ได้มีการสร้างใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆมันหมดแล้วก็หมดเลยเพราะนั้นบางทีพอไปอยู่ในมือของลังที่เก็บแข็งๆอะไร
ใช่ ใช่ 10 ปีไม่แพ้หรอกเก็บให้ถูกอะ
โอ้ถือว่า
เก็บคือเก็บวันนี้หนึ่งสวย
ครับ
สวยแท้
ครับ
แล้วก็มาตรฐานนิยม
ครับ
ไม่แพ้
อ่า
เอาให้มันเอาพระที่เขาเล่นกันอยู่แล้วนะ
ครับผม
ครับ
คืออย่างเช่นอย่าง5เกจิที่บอกไปเขาเล่นกันอยู่แล้วในราคาวันนี้
ครับ
ครับ
เก็บ5องค์นี้เนี่ย เก็บ5องค์นี้นะในราคาวันนี้นะราคาจริงนะ
อืม
ราคาวันนี้เหรียญพระยศเนี่ยซื้อในราคา 18,000 ไม่เกิน 20,000 สวยๆ
อืม อืม
ในอนาคตอ่ะ
ชนะแน่นอน
ชนะแน่นอน
อืม
ถูกป่ะ
ครับ
5เกจิที่ในราคาวันนี้อีก10 ปีชนะแน่นอน
ทีนี้ครับสิ่งที่คนอยากจะเป็นเซียนพระแล้วควรจะมี อ่า คนที่อยากจะเป็นเซียนพระวันนี้แล้วก็ปัจจัยพวกนี้ควรจะมีแล้วคุณจะเป็นเซียนพระที่ดีได้
เซียนพระที่ดีนะมีแค่ไม่กี่อย่างเลย
ครับ
ผมไม่บอกว่าหนึ่ง เลยนะ
หนึ่งเลยครับ
สำคัญเลย
ครับ
คุณต้องซื่อสัตย์ก่อน
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์มีความรู้
ครับ
กตัญญูขยัน
ซื่อสัตย์มีความรู้
กตัญญู
กตัญญูแล้วก็ขยัน
ขยัน
ใช่กตัญญูในที่นี้หมายความว่าอะไรคือถ้ามีใครเคยบอกเคยสอนเคยเรียนรู้เคยให้ความรู้
ครับ
เฮ้ยอย่าเนรคุณเขา
อ๋อ
เหนื่อยป่ะ เหนื่อยป่ะคือไอ้เหี้ยพอเริ่มโตขึ้นมาหน่อยเหยียบหัวแล้วพวกเซียนพระเป็นแบบนี้
ครับ
อ๋อ
พวกรุ่นใหม่เป็นแบบนี้ด้วยไม่สนใจ กติกา
อ๋อเหรอ
มันเป็นอย่างนี้จริงๆพอปีกกล้าขาแข็งไม่จำแล้วว่าใครเคยให้โอกาส
อ๋อ
ใช่ป่ะ
ก็เดินเดิน
ไอ้ขยันอ่ะทุกคนต้องขยันอยู่แล้ว
อืมก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีเลยนะ
ครับผม
วันนี้น่าจะถือว่าครบถ้วนใน
โอ้ครบที่สุดแล้วล่ะ
ทุกๆประเด็นเลย
ยาวที่สุดที่เคยถ่ายรายการมาเนี่ย
นะฮะวันนี้ถือว่าครบถ้วนทุกประเด็นเลยก็จริงๆก็ต้องขอบคุณพี่โทนบางแคด้วยนะฮะวันนี้ผมเชื่อว่าวันนี้ถ้าเกิดใครตั้งใจดูแล้วผมพยายามเจาะในหลาย
ครับ ได้ ครับ
ๆ มิติในหลายประเด็นของคำว่าวงการพระเซียนพระนะครับนะให้ทุกคนได้เห็น
ครับ ครับ
แล้ววันนี้คุณก็ได้เห็นแล้วจากบุคคลที่เขาอาจจะตอบคำถามใครได้หลายๆคนด้วย
ครับ
นะจากคนที่ยังไม่มีความเข้าใจเรื่องพระแท้ จากคนที่เขาเรียกว่ายังไม่มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต
ครับ
วันนี้อาณาจักรโทนบางแคขึ้นมาเป็นโทนบางแคทุกวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักครับ มาจากกล้องตัวละ1,000 บาท
1,700
1,700 บาท
มาจากเงินก้อนแรกแค่ 2,000 ที่ขอคุณย่ามา
ครับ 1,700ก็คือกล้อง 1,700กล้องหนึ่งตัวเงิน300
กับเงิน 300 จนวันนี้กลายเป็นอาณาจักรโทนบางแคที่ยิ่งใหญ่ทุกวันนี้
ครับ
นะเป็นเซียนพระชั้นนำแนวหน้าของประเทศอย่างทุกวันนี้ แล้วก็เรียกว่าวางระบบวางแนวทางถ้าศึกษาดีๆเนี่ยคุณก็สามารถเป็นได้
ครับ ครับ
แบบนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลย
ได้ครับ
บางแคครับ
ยินดีครับผมครับผมครับ
สำหรับที่ให้สัมภาษณ์รายการโคตรเซียนวันนี้ฮะแล้วก็ EP หน้าครับนะฮะโคตรเซียนคือรายการที่เราจะไปสรรหาผู้ที่มีความรู้ในทุกๆสรรพวิชา คุณเก่งด้านไหนเราจะไปเจาะคุณเก่งด้านไหนเราจะไปถาม แล้วนำมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนดูครับ คิดว่าชอบรายการแนวนี้คลิปแบบนี้ฝากกดติดตามด้วยทุกๆแพลตฟอร์มออนไลน์นะทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยกันนะคลิปหน้าไปถ่ายใคร วันนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ